โอเค ฉันรู้ว่ากิจการช่วงนี้มันค่อนข้างจะไม่กระเตื้องเลยอะแต่ใช่ไม่ใช่ความผิดของใครเลยไม่ได้จะโทษใครด้วยนะบอกสิเอาล่ะใครพอจะมีไอเดียเจ๋มแมวที่ช่วยให้กิจการกลับมาเฟื่องฟูบ้าง
ถ้าเรารับจ้างล้างรถล่ะ
นี่นรกเมลิมไม่มีใครสนเรื่องรถสะอาดหรอกนะ โอ้ป้ายโฆษณายักษ์ล่ะ
พวกเราไม่มีเงินที่จะซื้อป้ายโฆษณายักษ์หรอกครับท่าน
ช่วยได้มากจริงๆดีใจที่แกอยู่ในห้องนี้แกลืมแล้วหรือไงว่าบริษัทเราให้บริการเกี่ยวกับอะไร เป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ
ผมไม่ได้ต้องการให้คุณตักเตือนอะไรทั้งนั้นหรอกครับท่านพฤติกรรมของคุณที่เอาเงินเดือนส่วนใหญ่ของพวกเราไปลงทุนกับรายการน่ารังเกียจเมื่ออาทิตย์ที่แล้วรายการที่คุณจ่ายเพื่อให้มันถ่ายทอดยาวเต็มสามสู้บนช่องทาง ที่ไม่มีใครอยากจะดูเลย
เฮ้ยขอโทษนะมีอคติอะไรนักหนาแกกับ jingle เพลงมันนี่คือจุดโฟกัสสำคัญระหว่างที่โฆษณากำลังพูดไปเรื่อยเปื่อย
ทุกคนรักละครเพลงค่ะท่าน
แม่นแล้วมิลลี่แท้จริงแล้วพื้นฐานของมันคือละครเพลงหรือว่านายจะทำลายความฝันเกี่ยวกับละครเพลงของฉันเหมือนที่พ่อของฉันทำสิ่งเดียวที่ฉันเห็นในตอนนี้ก็คือหน้าพองงๆกำลังคุยกับฉันอยู่ตรงนี้นี่ไงทำลายความฝันและตัวตนของฉันที่อยู่ข้าง
ท่าน
นี่นายทำลายความฝันของเขาเหรอม็อกซี่
ใน
ผม อะไรนะ
คิดว่าอ่านใจเธอได้ซะอีก
เชื่อเขาเลยม็อกซี่ฉันเพิ่งแต่งตั้งนายให้เป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือน
โอเคครับท่านผมขอโทษแต่การโฆษณาด้วยใช้แจ็คเก็ตมาเทียบไม่ได้กับโรงละครเพลงมันไม่มีใครที่ชอบแจ็คเก็ตจริงๆหรอก
ฉันชอบนะ
อย่าได้เห็นด้วยกับเขาต่อหน้าผม
ฉันบลิสตัวโอไม่ออกเสียงนะฉันคือผู้ก่อตั้งบริษัท IMT คุณคือไอ้ง่างที่ส่งตัวเองลงนรกหรือคือคนดีที่ถูกฟาดยับจนกลายเป็นฝุ่น
หลังจากที่ข้าพยาตัวเองด้วยความรักโทษถามและกระบุสมี คุณคงจินตนาการได้ว่าฉันนั้นตกใจแค่ไหนที่มาลงเอยที่นี่หลังจากรับไอโอฆ่าฉัน กูเรียกสันนาเฮียนจริงๆเลยเว้ยที่ไม่เห็นทำไมกูละซ่อนสูเว้ยยันบ้า
โชคดีของคุณแล้วล่ะต้องขอบคุณการเข้าถึงโลกคนเป็นสุดพิเศษของบริษัทเรานี้เราสามารถจัดการธุระที่ค้างคาของคุณโดยการกำจัดคนที่แย่ๆใส่คุณตอนคุณยังไม่ตาย
เมื่อต้องการอะไรแต่มาเยรอนานใส่โทรหาผู้เชี่ยวชาญสักคาไม่ไหวสำหรับบริษัทนายแค่อัมพระบซุยใส่โทรหาผู้เชี่ยวชาญสักคาไม่ไหวผลงานเราแม่งโคตรดีส่งตรงมาจากอเวจี จะฆ่าสามีหรือภรรยาจะทิ้งไม่ไว้ต่างดาวพวกเราคือผู้เชี่ยวชาญสักคาไม่ไหว
โมฆะเขาไม่ต้องสนองเลย
เอาสาดน้ำใส่เลย ไม่เห็นจะช่วยเชี่ยอะไรเลย ไม่เอ้ยฉันจะไม่ยอมเสียไปอีกคน เพื่อ แม่งคุณเอ้ยแม่งได้ผลจริงว่ะ ขออภัยอาการของเขาคงที่แล้ว แต่ต้องได้รับการผ่าตัดใช้ประกันอะไรอ่ะเจ้าพวกประหลาด
เชื่ออะไรคือประกันวะ
เด็กน้อยตายฟรี
ผมขอบอกตามตรงเลยนะว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะเป็นความผิดของลูน่าหมายสั่งตอนนั้นมันควรระบุข้อมูลที่ถูกต้องของเป้าหมายไว้ให้เราเรื่องพื้นๆแค่นี้เอง
โถ่เอ้ยไปนั่งบนควยเถอะม็อกซี่
เธอสิไปดังบนบทอ่ะ ทำงานของเธอ
เฮ้ยอย่าเอาความผิดพลาดของพวกเราไปโทษลูนี่นะโอเค เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
นี่ท่านล้อผมเล่นเหรอ เธอน่ะห่วยแต่จะตาย
หวัดดีเนี่ย IMP
สุขสันต์วันครบรอบรับเลี้ยงนะลูนี่ ฉันมีของขวัญให้เธอด้วย
ใช่ยารักษาโรคซิฟิลิสหรือเปล่า
ฉัน
งั้นฉันก็ไม่อยากได้มัน
ป๋า sorry มันเป็นแมงมุมอะ
แม่งเอ้ย
ขอโทษนะ นี่เธอสั่งฟิกโฆษณาลดความอ้วนมาให้ฉันเหรอ
เปล่านี่
แล้วใครมาส่งไอ้นี่มาให้ฉันเพื่อเนี่ย
ไม่เอานะนายก็รู้ว่าทำไม จะใครก็ช่างที่เอาสลัดอะโวคาโดไว้ในตู้เย็นฉันจะเอามันไปแล้วนะเพราะตอนนี้ฉันเมาค้างโคตร
แล้วเมื่อคืนเธอดื่มไปทำไมเหรอนั่น
ฉันเมาค้างจากเมื่อเช้าต่างหากใหญ่งั่ง
นั่นเข้าเที่ยงฉันหรือเปล่า
รู้อะไรไหมฉันยังไม่พร้อมจะโดนด่าตอนนี้หรอกนะฉันต้องออกไประบายอารมณ์แย่ๆนี่หน่อยบลิสไอ้งั่งขี้ตื้อรวยๆที่อยู่ในสายบอกว่ามีเรื่องด่วนอยากจะคุยกับนาย ฟังดูเหมือนอยากโดนเย็ดนะ
โอ้พระเจ้าแค่ครั้งเดียวเองนะเว้ยถ้าฉันไม่อัดตูดไอ้เจ้าชายนั่นพวกเราก็คงไม่ได้ขึ้นบนโลกมนุษย์กันสักคนแน่นอนรู้เปล่าอ่ะ
คุณทำอะไรอ่ะ
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่ <laughs> เย็ดดีฟรีไม่เสียตังค์ ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่โอ้ยเฮีย โทษทีผมเย็ดผัวคุณ
บลิส
ฉันได้ยินแล้ว โอ้ฉันทำอะไรให้นายได้บ้างคราวนี้สโตลัส
มีตัวแทนผู้สมัครทางด้านการเมืองคนหนึ่งกำลังสร้างปัญหาให้โลกมนุษย์อยู่นะสิ เหมือนเขากำลังจะโน้มน้าวใจผู้คนว่าภาวะโลกร้อนมีจริง
ก็จริงไม่ใช่ไง
ก็ใช่ แต่จะมีคนตายเพิ่มขึ้นถ้าไม่มีใครทำอะไรกับมันเลย และตอนนี้ฉันก็เหงามากด้วย
โอ้นั่นก็ฟังดูสมเหตุสมผล
นายก็รู้ว่าฉันเป็นยังไงเวลาเหงาบริซซี่
โอ้พระเจ้ากูจะบ้าตาย
เวลาฉันเหงา ฉันจะหิว และเวลาฉันหิวขึ้นมาแล้วก็ ฉันจะกลืนทั้งคุยได้โว้ย และฉันเลียมันและฉันก็จะอมมันก่อนที่จะ มันออก แล้วก็กัดมันด้วยฟันอีกแรงๆจนกว่า แกจะร้องครางออกมาเหมือนเด็กทารก
กินนี่ซะ หนูรู้จักสะพานอยู่ตรงทางด่วนนั่นไหม
อ๋อฮะ
กีราตรงนั้น ฟังนะประเด็นคือลูน่าคือสมาชิกที่มีค่าของครอบครัวเรา และเราจะไม่กำจัดครอบครัวทิ้ง
พวกเราไม่ใช่ครอบครัวครับท่าน คุณคือเจ้านาย ส่วนเราคือลูกน้อง คุณทำกับเธออย่างกับเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหา เธอเหมือนไอ้สาวไร้บ้านที่เสพยามินที่คุณให้โทรศัพท์มากกว่าซะอีก
นี่พูดเก่าแล้วนะเราอะถ้าไม่มีพวกอะไรบ้างฉันก็ไม่ได้จะมีความสุขเท่าครึ่งหนึ่งของชีวิตฉันในตอนนี้หรอก
งั้นระหว่างที่เรากำลังพูดถึงหัวข้อครอบครัว คุณช่วยเลิกตามหาผมกับมิลลี่นอกเวลางานได้ไหม
เอาน่าที่รัก มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะ
ขอโทษนะเอียวะ ตัวเองช่วยหยิบเนยให้เขาหน่อย
ได้จ้าที่รัก
ระวังสปอยเนยมันเน่าแล้ว
มีอะไรตลบเหรอตัวเอง
เป็นการเล่นคำที่น่าประทับใจ
ชื่ออะไรเนี่ยทำไมคุณจะอยู่ในตู้เย็นของเรา อะไรวะโอ้โห
กำลังฝันถึงเรื่องอะไรเยอะ
ผมฝันว่าพ่อแม่ของผมนั้นกำลังถูกฆาตกรรม แต่ตอนนี้ผมอยากกลับไปฝันต่อแล้วล่ะ จากปีศาจน้อยมากมาย คือเธอที่ผมให้ทั้งใจโอมิวลี
คือเขาที่แรงให้ทั้งใจ
เอาจริงดิกำลังถ่ายพวกเราแน่นะ แค่หยุดทำแบบนั้น
ไม่เห็นจะเป็นปัญหาตรงไหนนี่หรือไม่อยากเห็นอะไรเข้าเหรอ
ไม่
เช่นช้างน้อยของนายอะไรเงี้ย
ท่านครับสิ่งที่ท่านพูดและกำลังทำนะมันไม่เหมาะสม
ใจเย็นก่อนม็อกซ์เดี๋ยวอาการแพนิคของนายก็กำเริบเอานะ
ผมใจเย็นแล้ว
คืองี้ฉันไม่วิจารณ์กิจกรรมน่าเบื่อนอกเวลางานของคู่รักหรอกนะฉะนั้นอย่าวิจารณ์ฉัน
อ๋อเขาวิจารณ์คุณแน่ครับท่าน มีอีกเยอะเลย
ม็อกซ์นั่นบอสเราเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรมิลลี่สามีของเธอก็แค่พูดไงไม่ให้เหมือนด่านะ ปัญญาอ่อน
ไอการด่าแบบไม่รู้จักตัวเนี่ยมาช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตโสดใช่ไหม
ได้ผลเหลือหลาย
เหตุผลเดียวที่ทำให้นายมีเมียก็คือนายมันใจง่าย
ไม่ใช่สักหน่อยอีเวน
อย่าพูดแบบนั้นกับพนักงานต้อนรับของฉันแบบนั้นเธออ่อนไหวง่าย
ใช่ ฉันอ่อนไหว
พวกมันแม่งงี่เง่าทั้งหมดเลย พบปากเลยเด็กเหี้ยยังโชคดีที่มึงยังรอดอยู่นะ
บริษัทนี่วุ่นวายสมัดเลย
โอเคกลับมาในพูดเรื่องชุดของฉันกันดีกว่า
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นสักหน่อย
ก็พยายามพูดเธออยู่นี่ไงชุดฉันเป็นไงล่ะดูดีใช่ไหม
มันทรมานมากแล้วนะที่ต้องเกลียดโอกาสเพื่อให้พวกเชี่ยอย่างพวกแกฆ่าฉันเนี่ย แต่ตอนนี้ฉันต้องการมันฉันอยากจะตาย พวกแกตลกเล่นโลกมากๆเลย และฉันเป็นแค่เด็กพวกเราควรจะชอบตลกถึงไม่จะน่าขนลุกก็ตามทีเหอะ
เดี๋ยวนะ นั่นไม่
เฮ้ยถ้าเกิดจะว่าเจ้าเซอร์ใจเสาะผู้รักก็มันจะกระชากกระโดดสันหลังหน้ามาแล้วถามมันเอง
นี่มันกำลังว่าผัวกูอยู่นะไอเด็กประสาท
นั่นสามีเธอเหรอ ฉันแค่คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงสันทั่วไปไม่อยากรู้คนการคุยขนาดนั้น และเธอ
อะไร ฉันทำไม
ไม่มีอะไรฉันไม่อยากคุยกับหมาเพราะฉันเป็นทาสแมวนะ
ว้าว ไอ้หนูรู้ไหมมึงปากหมาจริงๆอ่ะ
ใช่อะแม่งปากหมา
โอ้เชี่ยพวกเรา ฉันเพิ่งได้ข้อความจากลูกค้า เหมือนเขาจะเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใคร
มัน
ฉันนะ
ใช่
พวกเขาอยากให้เราฆ่าเด็กจริงๆอ่ะ
พวกเขาว่างั้น
พระสงฆ์ดูเหมือนพระเจ้าจะมีจริงแฮะ รู้อะไรมันทุกท่านในบริษัทนี้ผมอยากจะพิสูจน์จริงๆว่าพวกเราสามารถทำเหมือนกับที่คนอื่นทำได้เช่นกัน อย่างเช่นการฆ่าคนเป็นต้น เหตุนั้นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในการฆาตกรรมเร่งด่วน เราสัญญาจะจัดการธุระของคุณให้เสร็จ หรือชิงเงินคุณหายวับไปไม่มีวันหวนกลับ คุณเขียนรีวิวใหญ่ๆก็ได้ แต่เราจะไม่แคร์นี่มันนรกไม่มีใครสนมึงหรอกก็นะแม้เด็กนั้นจะเป็นเป้าหมาย แต่เขาก็ยังเป็นแค่เด็กอยู่เลย มันสำคัญที่เราจะดำเนินการอย่างอบอุ่นให้กับเด็กคนนั้นนะ
ได้โปรดเถอะค่ะ ถ้าใครพบเห็นเอ็ดดี้ตัวน้อยของฉัน ได้โปรดติดต่อพวกเราแล้ววะ
ด้วยความยินดี
อ๋อตื่นแท้ๆเมื่อสีแดงนั้นจัดกระจาย แล้วมิลลี่ก็เริ่มออกไล่ขา เอาไปทุกลมหายใจ เป็นนางฟ้าจากความตายของหอมเอามิลลี่ เป็นราชินีนางฟันแสนดี เมื่อได้ยินเสียงเหยื่อเธอเริ่มร้องกรีดไม่ว่านอกหรือว่าใน เธอก็ครั้งไม่เหมือนใครของหอมเอามิลลี่ เมื่อเด็ดแรงคนไหลรีบลงกับแผง
ปิ้งปิ้งปิ้ง
และศพลายนี้เริ่มไหลแรง ใจ
ตุ้ย
หอมได้ทำนอง เมื่อเปิดมิลลีเริ่มลั่นไกด้วยความหล่อร้อน
ปังปังปัง
ที่รักทางใจของผมให้การขับฟันไม่ล้างทน ให้โหมออลาดาเด จากปีศาจน้อยมากมาย คือเธอที่ผมให้ทั้งใจโอมิลลี
คือเธอที่เราให้ทั้งใจ